สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมใช่ไหม
ได้ยิน
โอเคครับ
ตอนตัวหาวน่ะเขาไม่ได้เปิดไมค์หรอก
ทุกคนวันนี้ทีมมูนนะครับผม เราไว้ใจไม่ได้นะ เตรียมอาหารเตรียมยากันมาให้พร้อมครับ ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ อืม
สวัสดีครับ
สามนาทีนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ลืมเตะศูนย์สอง ห้าสิบห้าครับผม อย่าลืมอาหารและยานะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไหนวะ น้ำยาสอง อุ๊ย อุ๊ย รูน S ดาวกำลังจะเข้าแล้วทุกคนเตรียมรูน S ดาวกันไว้คนละเท่าไหร่แล้ว มีใครจะย้ายอาชีพอย่าลืมแจ้งนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเช็คชื่อของพี่ พี่เหมียว มาเป็นเสียงเลอ
ใส่ร้าย
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
อ้าวเมื่อกี้ใครเลออ่ะ เออ ใครจะย้ายอาชีพอะไรอ่ะบอกผมในไลน์ด้วยนะ เผื่อผมจะได้จัดตี้จัดอะไรใหม่นะครับ สำหรับแพทหน้าเนาะกำลังจะเข้าแล้วครับ เอ้า อีบ๊อบมันกดลาแล้วมันก็มาวอคืออะไรวะ
เอาออกกิวเลยป่ะผมผมขอเตะเอง บอกว่า
พันตีนเหรอ ห้าสิบเจ็ดนะครับผมอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที เข้าได้แล้วครับ อุ้ยเจอคิวมีลูกไหนดูคนสิ อุ้ยอุ้ยเยอะอุ้ย เยอะอีกแล้ว เดี๋ยวนะ กำลังโหลดกันเข้ามาครับ ไอคิวหน้าเสือเดี๋ยวนะ เราอยู่สีเขียวนะครับผม เดี๋ยวนะไม่เยอะละไม่เยอะละ เราเยอะกว่า
อืมก็กำลังงงว่าเอาอะไรมาเยอะ
เมื่อกี้มันโหลดขึ้นมาไม่กี่คนแล้วเขาเข้ามาเร็วกันอะ โอเค มีแค่ สีม่วงกับสีฟ้านะครับที่มีคนที่เหลือสีแดงไม่เจอเลยรูปกิวสีแดงน่ารักจัง เฮ้ยสีแดงมาคนนึง สองคน สีแดงมาน่ารักน่ารัก
สีแดงให้พี่เหมียวไปคนเดียวก็ได้
เออ เขาตั้งรูปกิวมาเขียนมาขนาดนี้แล้วต้องพี่เหมียวแล้วแหละ
เอาคาถาเคาะมัน
ทุกคนวิ่งวิ่งแบบ ตามสบาย วิ่งแบบตามสบายเลยครับตอนเริ่มแล้วก็เดี๋ยวช่วงก่อนที่จะเริ่มเสาอะผมฝากประจำเสากันทีนะเสาใกล้กลางไกลเนาะตีฟรีไปกลางนะครับใกล้อยู่เสาใกล้แล้วก็ไกลอยู่เสาไกลนะครับ ตอนเริ่มก่อนนะก่อนที่จะเริ่มนับเวลาวิ่งได้เต็มที่เลยครับ สบายสบายครับวันนี้ เอายาฉันคืนมา จอมช้า
พี่ รอผมด้วย
ไปซื้อมูลนะจะได้วิ่งทัน
<laughs>
พี่หมอไปไหนอะพี่เอ้ย พี่หมอโคตรสดเอาอะ เอาดิเอาดิเอาดิ
อ้าวทำไมไม่เจอคนเลยอะสีฟ้าอยู่ในหินเขาไม่เจอใครเลย พี่ไม้ไม่มีใครข้างในอะ เอ๊ะ ทำไม เอ็ม วี พี เกิดนะครับ
บอสบนมีคนด้วยอ่ะไอ้กันมากวาดคนข้างบนไหม
เอ๊ะ
อยู่ล่างสุดอ่ะ มึงให้กูไปมึงซ้ำกูไปดิ กูขี้เกียจวิ่งว่ะ
มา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  มาเล่นมามาเล่นข้างบนนี่มามีคนอยู่ เยอะอยู่สองสามตี
ถึงก็ต้องซ้ำเลยเหรอ
ขี้เกียจเดิน มันล่างสุดกับบนสุดเลย มาหน่อยดิเพื่อนมันต้องการอ่ะ
ผมว่าการ์ดกัน
เนี่ยตีเข้าไป
fear patch หน้าก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่า Knight เดี๋ยว Knight พ่นติดสถานะ ผมว่า Knight คนจะกลับมาเล่นพ่นไฟกันเยอะแล้ว แล้วหนึ่งในสถานะที่จะติดคือกัน fear ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะใส่การ์ดอะไรในหมวก ซื้อซื้อติดกันไว้นะครับ
แบบใบสามสิบเอ็ม
สามสิบ เอ็ม หรอตอนเนี้ย
ไม่ศูนย์หนึ่งพูดเหมือนใบสามสิบเอ็มซื้อติดกันไว้
อ๋อ อ้าวเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยป่ะ
สามร้อยสองสามร้อยตอนนี้ ไอเบียร์เพื่อนไอเหี้ยกูหลงเข้ามาคนเดียวเลย
สามร้อยเอง เศษเงิน
มากันน้อง น้องรักมาแล้ว
เสียเงินหลังตู้เย็น
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะอย่าตายอย่าตายดิจอมด่ากู
ตายตายเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแคปสถิตินะ
ไอ้กัน ไอ้กัน
ไม่อยู่หลังดิ
ไม่หลุดอ่ะกูไม่หลุด เอ้ยไม่ได้กิน
เฮ้ย
กูเกือบตาย
ไอ้เหี้ย
ตายไม่ได้ตายไม่ได้
พี่นนท์พี่นนท์กูล่วง
ไม่ไม่ อย่าไปฮิวพี่อย่าไปฮิว
อ๋อ
พี่กระเทือนหนึ่งผมนะไม่หิวนี่กระเทือนหนึ่งผมเลยนะ
มึงตีมันดิเอ้ยพงจะตายดิอะไรวะ
เหี้ย
พงจะตายตายคัดออกนะเว้ย
พัก
ใช้เวลาตัวก็ตัวแผล
เรียกคนอื่นมา
ตีหินดิพี่
ไม่คนเดียว ห้านาที
โอ้ก็เจอครับ
เออบ๊อบมาใหม่อ่ะ
ผลจ๋า อ๋อ ซีซีอย่างเยอะเมื่อกี้ เออเริ่มนับเสาแล้วนะครับ กำลังจะจบนะครับ จบแนว ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้
ห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มี
อุตส่าห์กินยามาเต็มเลยอืม
เออกินยามาเต็มเหมือนกัน ทุกคนมีใครอยากจะเตือนเรื่องไอ้ patch กำลังที่จะเข้ามาไหมครับ อันนี้ผมอ่านจากนนท์ให้ฟังนะ ที่นนท์แปะในกลุ่มประกาศคือมี rune S ดาวใหม่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตัวดันโคโมโด part สองอ่ะกำลังจะเข้าแล้วนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้ดองเหรียญไอตัวของ Lucky Coin ไอเหรียญที่ใช้กดสุ่มเพิ่มอะครับ อืม จะเปลี่ยนเป็นระดับ Brave ใช้หกเหรียญแล้วก็ Regen ใช้สิบเหรียญนะครับ เตรียม
รีเจนไม่ไม่ผ่านอ่ะเลย
เออ ก็ลง Brave เอาถ้าเกิดว่า Regen ไม่ผ่าน แล้วก็ เอ่อ เตรียมก้อนเมฆ ไอตัวก้อนเมฆ map map ไอตัว map สร้างบ้านนะครับ เตรียมก้อนเมฆเอาไว้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ก้อน ใครที่ตันตอนนี้ก็เดี๋ยวมันจะมีให้อัพต่อ phase ถัดไปนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบฝากเงินไว้กับตัว item อะครับ Enhance ทั้งหมดจะต้องถอดออกมานะครับผม กันเอาไว้ก่อนเนาะ เผื่อเกมมัน bug เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนระบบ Enhance มาเป็นแบบไม่ไม่ได้แบบว่าใส่เข้าไปในที่อาวุธหรือว่าชุดแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นใส่เข้าไปในช่องนั้นเลย แล้วก็เอาออกมาไม่ได้ ถอนออกมาใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นระบบเงินเดือนเงินด่วนจะหายไป
เศร้าแบบนี้ไม่น่าทำมาเลย
ดันร้อยชั้น ดัน Oracle ดัน Death ลงได้เลยก่อนอัปเดต ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ดัน Corridor ปรับให้ง่ายขึ้น ลงก่อนหรืออัพหลัง patch ก็ได้ ได้ของเท่าเดิม ก็คือเหมือนกัน ดันกิลเพิ่มบอสใหม่ เพราะฉะนั้นเพิ่มบอสใหม่ ถ้าอยากจะเจอบอสใหม่ก็รอก่อนนะครับ ดันกิลเหมือนจะมีพวก seed พวกอะไรอย่างงี้เพิ่มเข้าเข้ามามั้ง แต่ว่ามันก็ต้องสุ่มเจอนะครับ แล้วก็ อ๋อ ก่อนอัพ patch อ่ะ ก็ต้องไปลง ก่อนอัพ patch เนาะ ต้องไปลงเจ้าดัน ดันแป้งอ่ะ ดันโคโมโดะอ่ะ แบบ Brave ก่อนก่อนนะครับ พออัพปุ๊บ ก็จะสามารถเลือกให้ลง Brave กับ Regen ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าเราลง Regen ไม่ผ่านอ่ะ เราก็ลง Brave ไปก่อนรอบหนึ่ง แล้วพออัพ patch ปุ๊บ เราลง Brave อีกรอบหนึ่งได้ครับ ว่าใช่ไหม หรือ Regen อย่างใดหนึ่งหรือ
ลงเห็นเขาว่ารีอะพี่ก็ลงได้ลงแบบ
เออก็ลงได้ ใช่ใช่ใช่
ตอนตอนนี้มันมีแต่โนวิดไม่ใช่เหรอเบฟยังไม่เข้านะ
มันได้อีกรอบ
อ้าว
มันมีแค่เวฟกับรีเจนครับ
เออเออเออใช่ใช่ก็คือตอนเนี้ยแบบแบบตอนณปัจจุบันมีแบบเดียวใช่ไหมไออนาคตจะมีแบบ regen เข้ามาใช่แล้ว
ใช่
นั่นแหละครับหมดแล้ว ก็เตรียมตัววันอังคารใช่ไหม
ใช่แล้ว
กี่โมงอ่ะเขาเขาปิดกี่โมงเขาบอกยังอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะประกาศพรุ่งนี้น่าจะประกาศเวลานะ
ยังไม่บอกเวลาเนาะอืม
บอกแล้วนี่
อ่ะอ่ะบอกแล้วเหรอ
บอกแล้วเหรอพี่
พี่เอ๋ขอตี้มาพี่
แต่ไว้เบียร์
แรกนรก
นั่น
ไหนลองเข้าไปส่องซิ
นี่ไงลองปิดเกมเปิดใหม่
อ่านี่ไง
ในแผ่นโน้ตเหรอครับ
เดี๋ยวนะหาก่อน เวลาสิบโมงถึงห้าโมงเย็น วันที่ยี่สิบแปด
ครึ่งวัน
แล้วก็ วันเสาร์ อ๋อไม่ใช่ตุลานี่หว่า สิบหกตุลาหกหกซีซั่นแปดนะครับ มีใครรู้ชื่อดันโคโมโดบ้างว่าชื่อว่าอะไร มีใครตอบถูกไหมผมอ่านชื่อดันผมก็ยังงงอยู่เลยว่าอันนี้ชื่อดันเหรอเนี่ย
แป้ง
มิวเซียมมิวเซียมอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ มีคำว่า museum
แป้ง
จะแป้งมันคือแป้งใช่ไหม
คือแป้ง
อืม
เบียร์ไปไหนวะ
ดันกิว
อุ๊ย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 มันเพิ่มอ๋อไม่ใช่นี่ว่า
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่มันเพิ่มไอ้นี้เข้ามาใหม่ด้วยอ่ะ มันเพิ่มอาวุธก๊อตของปืนเข้ามาด้วย
อะไรหรือ อ๋อใช่
ใช่ก็เขาก็บอกแล้วไงมีคนบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่บอกว่าบ้านไม่ใช่ไม่ใช่บ้านหนึ่งไงพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่เราก็ไม่ได้อยู่บ้านหนึ่งเราก็ทำสองสามเป็นปกติกันอยู่แล้ว ไม่ทำหรอกไม่ต้องทำหรอกเกะกะปืนอ่ะ
ทำให้ใครใส่ปืนมันเถอะ
โอ้โอ้โหยืนหัวโดขนาดนี้หน้าตาดีที่สุดในกิลด์ขนาดนี้
ยิงก็ไม่แดง
ยิงก็ไม่แรงตายก็ตายง่าย
แค่ แค่เปิดกล่องรายสัปดาห์ไปเท่าไหร่อ่ะสี่สิบสัปดาห์ไหม
เก่งกว่านี้ไม่มีแล้วปืนอ่ะจริงอย่าใช้คำว่าเก่งที่สุดในกิลด์ตอนนี้คือเก่งที่สุดในเซิร์ฟ
เจดอขอซื้อต่อความมั่นใจนี้หน่อยเดี๋ยว
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
ขายอะไรเดี๋ยวความมั่นใจเนี่ย
พี่พี่กันหน่อยมา
ไม่ ของพวกนี้ต้องสร้างด้วยตัวเอง
เข้าพีพีหน่อยไหม
เดี๋ยว
แยกตี้เลยไหมทำไมไหม
เดี๋ยวเอาสร้อย
ถอดของดวลกันว่า
ได้ขอ
ถอดของเราแพ้ดิถอดของเราแพ้ดิ สั่งตายเอาขี้โกง
โอ้ปรับปรุงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็ไม่ไม่ต้องไปนั่งไล่อ่านอ่ะ อ่านเราก็ปวดหัว บั๊กไม่รู้เต็มไปหมดเลย บั๊กอะไรไม่รู้เต็มไปหมด โอ้โห
แก้แก้บั๊กเก้าสิบเป็นร้อยรายการเลยวะใช่ไหมข้างล่าง
ร้อยแปดเออคำว่าแก้ไขบั๊กคือร้อยแปดรายการอ่ะ
เออใช่ไหม
โอ้โห นี่มันเกม
ใครไปนั่งไล่อ่านเหรอ
บั๊กอะไรมันจะเยอะขนาดนี้
เกมเฮียอะไรบั๊กเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวนะ ขอ search คำว่า Gunslinger <laughs> เพราะว่ามีอะไรเกี่ยวกับ Gunslinger บ้าง
นี่เราทนเล่นเกมที่มันมีบั๊กร้อยกว่า
เยอะแยะเออเฮีย
อยู่เหรอเนี่ย <laughs> โคตรเดือด
แพทอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวรอให้คนเล่นอะ test ว่ามี bug ไหม ค่อยตามแก้
อ่า นี่มี rune ทำงานผิดปกติ reload ผิดปกติของการ
นี่ reload อะไรนะ
reload ปืนบางทีมันก็ bug bug อ่ะ เขาก็เลยเหมือนแก้อะไรเกี่ยวกับ reload ปืนลูกกระสุน
นัตตี้ซ้อมหน่อยดิบ๊อบ
แก้ไขบั๊กแอนิเมชัน
หกหกอ่ะ
นะไม่ใช่แบบ อาร์ โอ ลงท้ายด้วย X อะ
<laughs> หมดแล้วแหละอ่ะ
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอเปิดเซิร์ฟมาเดี๋ยวมันก็ยังเหลือ bug เดี๋ยวแม่งก็แอบปิดกลางคืนอีก แอบปิดสักชั่วโมงแก้
ไอ้
เฮ้ย
bug
มี
ไอ้ร้อยแปดมันอะแก้ไม่ครบหรอกเชื่อดิ
แก้ไข เต่ากังก้าไม่ปล่อย skill ด้วย ปกติมันไม่ใช้ skill หรอ
มันใช้พี่แต่ว่า ผมว่าเวลาหุ่นไปตีอ่ะ มันออก skill ช้าไอ้ skill โยนหินของมันอะ
อืม
แปลกนะแต่เวลาผมเอา knight ไปตีอ่ะมัน มันปล่อยมันปล่อยบ่อยอ่ะแต่เวลาผมเอาหุ่นไปนี่มัน มันไม่ค่อยปล่อยอะ งง
ไปของพี่ไม่แตก
แต่เวลาผมเอา knight ไปตีนี่ออกบ่อยนะ ไอ้ โยนหินของมันอะ
ก็อย่างนี้ก็ยากขึ้นนะดิพี่
อะไรวะ ยังไม่วันฮิตอีกเหรอ
เออวันฮิตเดี๋ยวไว้พง
ใช่
เออยังไม่วันฮิตอีกเหรอ
อะไรนะ
พายุวันฮิตนะเว้ยกังกาไอ้ไอ้กังขาเนี่ย
แล้วผม แล้วผมไม่ได้เอาโอ้แล้วผมไม่ได้เล่นแมนหุ่นทั้งหน่อย
เราแค่เดินผ่านเฉยๆเองนะ
โอ้สะเทือนใจเลยวะ
เดินผ่านเฉยๆตาย ถูกปะ บอสตาย
อืมโดน skill
บอสเหรอ บอสเหรอต้องชงงี้
โดน skill บอส
เออ ใช่
บอสตาย
โอ้ยน่าเบื่อเบียร์ เบียร์ต้องเล่นแล้วจริง
เอ้ย ใช่ชงมา
ตอบว่ากูตายแล้วบอกว่ามึงตายด้วยตอบอย่างเงี้ยไปฮากว่าได้กว่า
คือจนตอนนี้เบียร์ยังนั่งงงอยู่เลยนะว่าเมื่อกี้คืออะไร
เออเขาเล่นอะไรกันนะแม่งโหลดไปเนี่ยไอ้เหี้ยเติมเหรอ
โหลดเออ
เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ปะล่ะ
ก็โหลด
โหลดเกมเหรอเบียร์
โลกมูลใช่ไหม
ตำรวจอยู่อยู่
โหลดตัวแกเอง
พูดมาคำหนึ่ง
หัวเราะให้รู้สึกว่าเออเออโทษโทษโทษไม่เล่นละขอโทษ
เปิดแล้วเปิดแล้วแบบ
พี่มายอยู่ปะวะ
อยู่
อยู่
ชงให้พี่ไมค์เลยเนี่ย
พี่ไมค์ครับเสพนี่กี่ปีครับ
ระแวง
นี่หมายว่าเดี๋ยวนี้ติดน้อยแต่เวลาบำบัดอ่ะเยอะ
เอาไปบำบัดที่นั่นอ่ะที่เป็นข่าวอ่ะ
พี่ ถ้าพี่สุ่มลงผมผมให้ เอ็กซ์ แอล แพ็คแพ็คหนึ่งไป
อารมณ์ดีอารมณ์ดีละ